กัน PROXIE อ๊ะอาย 4EVE ร้องเพลงคู่กันครั้งแรก ได้เวลาโคจรมาร้องเพลงคู่กันเป็นครั้งแรกแล้วของสองนักร้อง T-Pop ขวัญใจวัยรุ่นกันรัชชานนท์หรือกัน PROXIE กับน้องเล็ก อ๊ะอาย 4EVE หรืออ๊ะอายกรนิดในเพลง Until the Sun Meets the Star จากละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวของผู้จัดตู่ปิยวดีมาลีนนท์ทางช่อง 3 ที่ทั้งคู่มาถ่ายทอดแทนความรู้สึกของพระเอกนางเอกในละครได้อย่างไพเราะโดยได้นักแต่งเพลงหนึ่งณรงค์วิทย์ มาบรรจงเขียนเนื้ออย่างสุดซึ้งเรียกว่าเปิด skill หูทองไปตามๆกันเลยทีเดียว สาวอ๊ะอายได้พูดถึงการทำงานให้ฟังว่า นี่เป็นการร่วมงานด้วยกันครั้งแรกของหนูกับพี่กันเลยค่ะ ดีใจมากเพราะ เราเคยแต่ขึ้นเวทีด้วยกันฟังเพลงของพี่เขาทั้งใน part เดี่ยวแล้วก็ part วง พอมีโอกาสได้มาร้องเพลงด้วยกัน หนูก็เตรียมตัวเยอะมาก และเพลงก็ค่อนข้างมีความยากอยู่เหมือนกัน ตรงที่จะมีจังหวะขึ้นขึ้นลงลงมีเมโลดี้ร้องประสานกับพี่กันด้วย แต่ของหนูจะเป็นร้องประสานซะส่วนใหญ่ ก็เลยจะร้องยากนิดหนึ่งยังไงก็ฝากทุกคนฟังเพลงประกอบละคร เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว และรอติดตามชมละครกันด้วยนะคะ ด้านกันพูดเสริมต่อว่า ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ พอรู้ว่าได้ร้องเพลงคู่กับน้องอ๊ะอาย ผมตั้งใจทำการบ้านมากครับ เพราะเรื่องร้องเพลงน้องเก่งมากจริงๆ ตอนเริ่มอัดเพลงทั้งผมและน้องอ๊ะอายก็ดูตามเนื้อเพลงแล้วก็ใส่อารมณ์ตาม feeling ของแต่ละท่อนไปด้วย ผมว่าเพลงนี้น่าจะเข้ากับเนื้อหาละครได้เป็นอย่างดี ต่อให้เรายังไม่เคยได้ดูละครมาก่อนแต่ พอเราได้ฟังเพลงน่าจะเข้าใจง่ายและนึกถึงเนื้อเรื่องได้เลย อยากให้ทุกคนไปติดตามฟังเพลงและรอชมละครไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเพลงประกอบละครที่เพราะจนทำให้ทั้งเพลงและละครถูกพูดถึงก่อนออกอากาศกันเลยทีเดียวสำหรับใครยังไม่เคยฟัง Until the Sun Meets the Star ตามไปฟังกันได้ที่ 3 plus และ CH3 Thailand Music และทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอดใจรออีกไม่นานได้รอกันแน่นอนกับละคร เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว เร็วๆนี้ทางช่อง 3 ละครเรื่อง Until the Sun Meets the Star ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ทำได้ดีมากทุกคน เจอกันใหม่เร็วๆนี้ มอมมี่มินทรันบัญชีโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของมิน X มิน_R อินสตาแกรมมินทรานเพจ Facebook มินทรานช่อง YouTube มินทราน TikTok ไมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมินทรานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมินทรานทรวีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมินเครื่องหมายสี่เหลี่ยม JFM Family เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมินไทย SPH เครื่องหมายสี่เหลี่ยม JFMF Family เครื่องหมายสี่เหลี่ยม JF เมียนมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคลาสสิคาเกนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพราวมุกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูจับซอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูงาเมรึกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชินาตนจชาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันทิวดี้สมิเทสตาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทอตตันทีรักเทอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทริกกี้เลิฟ